ว้ายส่องคอมเมนต์ เกรทวรินทร์หลัง แม่นี่ โพสต์ภาพคู่ลูกสาว แมทภีรนีย์ เรียกได้ว่าหลังเป็นโสดอย่างเต็มตัว แมทภีรนีย์นั้นก็ได้โพสต์ศาสตร์แคปชั่นมีนัยยะหวานถี่ๆชาวเน็ตแซวได้กลิ่นความรักจับตาเปิดตัวมีรักใหม่ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุแคปชั่นในช่วงที่ผ่านมาดังนี้ ขอหอมได้ไหมในฐานะเฟ้นก็ได้ เบื่อหมอน อยากนอนบ้านเธอ และในเวลาต่อมาก็ถูกจับตามองรักใหม่ เมื่อแมทภีรนีย์รุกหนักโผล่ตอบคอมเมนต์ เกรทวรินทร์ ชาวเน็ตลุ้นเปิดตัวรักใหม่ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า อย่าให้หนูต้องเปรี้ยว เพราะขี่จักรยานมือเดียวหนูก็ทำมาแล้ว หลังจากนั้น เกรทวรินทร์ก็ได้เข้ามาตอบว่าดื้อแน่ๆน้องคนนี้ก่อน สาวแมทภีรนีย์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบรุกหนักว่า ถ้าอยู่กับพิเกตสัญญาจะไม่ดื้อ และล่าสุดเห็นแล้วร้องกรี๊ด วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องคอมเมนต์ เกรทวรินทร์หลัง แม่นี่ โพสต์ภาพคู่ลูกสาว แมทภีรนีย์ งานนี้ชาวเน็ตยังแซว โดยเกรทวรินทร์ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังเห็นภาพคู่ทันทีว่า ดื้อปะแม่ หลังจากนั้น แม่นี่ก็เข้ามาตอบกลับทันทีว่า สุดจัดการให้หน่อยครับวรินทร์ งานนี้ชาวเน็ตต่างก็แซวกันยกใหญ่ว่าคิดถึงคู่จิ้นแมทเกรท และคู่นี้จับตามองว่าจะมีรักครั้งใหม่หรือไม่